วันเนี้ยเราห่อข้าวมากินด้วยอะ
ประหยัดขนาดนี้นี่เอาเงินเก็บไปไว้ไหนหมดจ้า
ถ้าไม่ประหยัดจะเอาเงินที่ไหนส่งให้ลูกกินเหล้า
ไหม นี่เป็นรถรุ่นใหม่เลยนะ
เอาแบบขับรถมือสองดาวน้อยๆผ่อนสบายๆดีกว่าไหมอะ
นี่ไหมยังไม่เข้าใจเหรอ การที่เรามีรถทำให้เรามีหน้ามีตา นี่มันก็ครอบครัวนะไหม
ฉันให้คุณตัดสินใจอีกครั้ง ว่าจะเลือกรถป้ายแดงคันนี้หรือว่าจะเลือกเรา
ไหม นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วไว้เดี๋ยวพักเที่ยงเราไปหาอะไรอร่อยๆกินร้านข้างๆนี้กันไหม
ขอโทษทีนะฟ้าวันเนี้ยเราห่อข้าวมากินด้วยอะ
แหม ประหยัดขนาดนี้นี่เอาเงินเก็บไปไว้ไหนหมดจ้า
จะให้ทำยังไงได้ล่ะก็เรามีลูกตั้งสองคนฝากแม่เลี้ยงอยู่ที่ต่างจังหวัดอะถ้าไม่ประหยัดจะเอาเงินที่ไหนส่งให้ลูกกินเหล้า
โอ๊ย ฉันรู้จ้า ฉันแค่แซวกันเล่นเฉย
สวัสดีครับทุกคน
โหนัดมาตรงเวลาเที่ยงตรงพอดีเลยนะ <laughs> นี่ วันนี้ไหมเจียวไข่เจียวมาด้วยอ่ะแล้วก็มีน้ำพริกที่แม่ฝากมาให้จากทางใต้
ไข่เจียว ไข่เจียวอีกแล้วเหรอไหม นี่นักกินไข่เจียวฝีมือไหมจนน่าจะเป็นไข่หมดแล้วเนี่ย เราไปกินข้างนอกกันบ้างไม่ได้เหรอ
ๆหูย น้ำพริกจากทางใต้เลยเหรอ เห็นแล้วคิดถึงบ้านจังเลยอะ
ฟ้าชอบเหรอ ถ้าฟ้าชอบเนี่ย ฟ้าเอาไปเลยนะ เดี๋ยวนัดกะว่าจะชวนใหม่เข้าไปกินร้านข้างนอกพอดีอะนัดเบื่ออาหารบ้านๆแล้วอะ
จริงเหรอคะคุณนัทขอบคุณมากนะคะ งั้น ไม่เกรงใจแล้วนะคะ
ครับ ไปไหม ไปข้างนอกกัน ไปนะครับ ไหม นี่เป็นรถรุ่นใหม่เลยนะ ไหมจำได้ไหมว่าที่เราเคยคุยกันไว้ว่าจะขับรถรุ่นใหม่กลับบ้านกันอะ
อ่า แล้ว นัดคำนวณไว้แล้วหรือยังอะว่าเราต้องวางเงินดาวเท่าไหร่ผ่อนเดือนละกี่บาทแล้วก็กี่ปีอะ
โถไหม ถึงแม้ว่านัทจะเรียนจบแค่มสามเรียนไม่ได้สูงเท่าไหมเนี่ย นัทก็ไม่ได้โง่นะ นัทเข้าไปถามที่ศูนย์มาแล้ว ที่ศูนย์นี้เนี่ยเขาให้ดาวแค่สามหมื่นผ่อนเดือนละเก้าพันหกปีเอง
สามหมื่นเนาะ
อืม
ถ้าวางเงินดาวขนาดเนี้ย เงินเก็บพวกเราก็หมดเลยนะนัด เอาแบบขับรถมือสองดาวน้อยๆผ่อนสบายๆดีกว่าไหมอะ เราสองคนจะได้ไม่ต้องหนักกันด้วย
โธ่ไหม ไหมลองคิดดูให้ดีๆนะถ้าเราไม่มีรถป้ายแดงขับกลับบ้านนอกแล้วขับรถมือสองกระจอกกระจอกกลับไปเนี่ยชาวบ้านดูถูกเราขนาดไหน ไหมจำได้ไหมตอนสมัยเรียนมัธยมเนี่ยที่ไหมท้องเนี่ยชาวบ้านดูถูกเราจะตายไปนัทก็ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อที่จะให้ไหมมาเรียนต่อจนจบอ่ะ นัทขอความสุขของนัทบ้างนะไหม
หมายว่า เรื่องเนี้ยเราเอาไว้คุยต่อหลังเลิกงานแล้วกันนะ นี่ก็หมดเวลาพักของใหม่แล้วอะใหม่ขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะนัดเอาไว้คุยกันใหม่นะ
อากาศก็ร้อนไม่ไหวแล้วเนี่ยต้องขับอะไรอย่างนี้ เป็นไงอะไหม ลำบากไหมมอไซค์ก็คันเก่าขี่ไปทำงานกันจนสภาพมันไม่ไหวแล้วเนี่ย
ก็เลยต้องซื้อรถยนต์ใหม่ป้ายแดงเหรอ
ไหมก็ดูสิแหกตาดูหน่อยสภาพมันไม่ไหวถ้ามันพูดได้มันคงพูดไปแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นนัดลองบอกใหม่หน่อยได้ไหมว่าเราสองคนจะบริหารจัดการเงินกันยังไงถ้าซื้อรถใหม่ป้ายแดงตอนเนี้ย
มันจะไปยากอะไรอะไหมเงินเดือนนัด เก้าพัน ก็ไว้ผ่อนรถไงส่วนค่ากินเนี่ยนัดก็กะว่าจะไปส่งอาหารเพื่อเป็นรายได้เสริมเงินเดือนใหม่ตั้ง หมื่นห้าพัน เนี่ยก็ไว้ส่งให้ลูกแบ่งจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าห้องไม่เห็นจะยากอะไรเลยอะ เข้าบ้านดีกว่า เร็วๆสิไหมผมนัดเขาไว้เนี่ยเขามารอนานแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ คุณนัทใช่ไหมครับ
ผมนัดครับที่เข้าไปดูรถที่โชว์รูมวันนั้นนะครับ
อ๋อครับเชิญนั่งก่อนครับคุณนัทเชิญครับ
นั่งทำไม
ผมกันนะครับพอดีน้องเซลล์คนที่คุณนัทเข้าไปคุยไว้เขาติดธุระนะครับก็เลยส่งผมมาแทน
ครับ
คุณนัทเตรียมเอกสารมาครบแล้วใช่ไหมครับ
ครบครับทั้งสำเนาบัตรแล้วก็ statement ย้อนหลังเนี่ยผมเตรียมให้ครบแล้วครับ
ครับ
คุณอย่าบอกนะว่าเราจะซื้อรถกันวันนี้อ่ะ
อืม รออะไรอะไหมเงินดาวก็มีเอกสารก็ครบเราจะได้มีรถป้ายแดงขับกลับบ้านปีใหม่ไงเท่ระเบิดเลย
โอเคครับ อ่า นี่นะครับ
ครับ
ถ้าอ่านครบแล้วก็เซ็นสัญญาได้เลยนะครับ
ครับ
นี่เป็นเอกสารจองรถที่คุณนัทไปดูไว้ในรุ่นตัวท็อปนะครับ ถ้าเอกสารผ่านผมจะรีบโทรแจ้งนะครับ
ครับ
แล้ว เรื่องเงินดาวสามหมื่นนี่จะชำระทางไหนดีครับ
อ๋อโอนเลยครับเดี๋ยวผมโอนให้เดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับ สแกนได้เลยนะครับ
โอนสิไหมรออะไร เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอนไปให้สามหมื่นครบนะครับ
ครับ ได้รับแล้วครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงวันรับรถเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนะครับ
ครับ
ขออนุญาตครับ ไว้เจอกันนะครับ
ครับผม อืมขอบคุณมากนะจ๊ะเมียจ๋าต่อไปนี้คนข้างบ้านเนี่ยก็จะว่าเราไม่ได้ละว่าเราไม่มีรถป้ายแดงขับอ่ะ <laughs> อืม น่ารักจังเลย อืม
เฮ้ย ใบทวงหนี้เต็มไปหมดเลยอะ แบบนี้จะอยู่กันยังไงวะเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังเลยอะ นัด นี่อะไรอะ จดหมายทวงหนี้เต็มไปหมดเลยอะนัดไปแอบกู้เงินเพิ่มมาเหรอ
ก็ใครจะไปรู้อะไหมผมผ่อนรถเดือนตั้งเก้าพันเงินเดือนผมก็หมดแล้วถ้าผมไม่กู้เงินผมจะเอาเงินมาจากไหนอะ
นัด นัดจำวันแรกที่นัดอยากได้รถป้ายแดงคันนั้นได้ไหมไหมเตือนนัดแล้วใช่ไหมว่าเรามีเงินใช้กันไม่พออะ แล้วเงินเดือนเราสองคนก็มีกันอยู่แค่เนี้ยไหนจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านไหนจะต้องจ่ายค่ารถแล้วก็ค่าส่งให้ลูกอีกอะ
แต่เรามีรถน้ำไหม
การมีรถอะไม่ทำให้ใครเขาสรรเสริญหรอกนะนัด ตอนมีอะคนเขาก็ชื่นชมและตอนจมใครเขาช่วยเราได้อะ
แล้วไงอะ
นัด นี่แสดงว่านัดยังไม่เข้าใจอีกใช่ไหมว่าการมีรถป้ายแดงกับคำว่าครอบครัวอะไรมันสำคัญกว่ากันถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะพิจารณาได้แล้วนะว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
นี่ไหมยังไม่เข้าใจเหรอการที่เรามีรถทำให้เรามีหน้ามีตานี่มันก็ครอบครัวนะไหม
แต่คำว่าครอบครัวสำหรับไหมอ่ะ คือการที่ลูกกินอิ่มนอนหลับพ่อแม่อยู่สุขสบายและเราสองคนก็ต้องเอาตัวรอดได้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะเราอยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ
ไอ้นั้น
จะหนีไปไหน นี่มึงคิดว่ากู้เงินพวกกูได้ชักดาบเหรอฮะ ฮะ
พี่
ฮะ นี่คือผล ที่มึงกู้เงินพวกกูและชักดาบ เฉพาะยอด ดอกเน็ตเน็ต วันนี้ครบอาทิตย์หนึ่งพอดีหนึ่งหมื่น ถ้ากูไม่ได้เงินวันนี้นะกูตัดนิ้วมึงแน่
อย่าทำผมเลยนะพี่ ตอนนี้ผมไม่มีเงินแล้วผมเอาเงินไปจ่ายค่ารถหมดแล้วพี่ ผมขอเวลาสักสองสามวันนะครับ
นี่มึงเห็นรถสำคัญกว่าเงินกูเหรอ
ไหม ไหมช่วยผมด้วยนะไหมมันจะฆ่าผมแล้วอ่ะ
ฉันให้คุณตัดสินใจอีกครั้ง ว่าจะเลือกรถป้ายแดงคันนี้ หรือว่าจะเลือกเรา
แต่นั้นมันรถผมนะไหม
ไง เอาไงมึง งั้นเอางี้ กูเอารถมึงไปขัดดอกก่อน
อย่าเอาผมไปนะพี่
มึงจะเอาอีกฮะ มีเงินเมื่อไหร่ก็มาไถ่คืน
การทำอะไรที่ไม่ประมาณตนอาจส่งผลเสียด้านหน้าที่การงานและครอบครัว จงจำไว้ว่าสิ่งที่สำคัญกว่าวัตถุ คือจิตใจ นัด นี่อะไร นัดไปแอบกู้เงินเพิ่มมาเหรออะไรวะ
สายหลุดใช่ไหม
ทำไม เฮ้ เพื่อนยาว
เดินออกมาให้เช็ค
นัดจำวันแรกที่นัดอยากได้รถป้ายแดงคันนั้นได้ไหมใหม่เตือนนัดแล้วใช่ไหมว่าเราอะมีเงินใช้กันไม่พอ และนัดยังอยากได้อีกอะพูดอะไรวะ ถ้านัดยังคิดไม่ได้แบบเนี้ยนะ เราก็อยู่ต่อไปด้วยกันไม่เราก็อยู่ด้วยกันต่อไปไม่ได้
เป็นแค่นั้นใช่ไหม
ทำไมทุกคนแกล้งน้องอ่ะ
เฮ้ผมอุ้ยผีแจ๊ก ถ้าเราไม่มีรถป้ายแดงมือสองกลับขับบ้านไปเนี่ย
<laughs> กับขับ
ฮัลโหลไฟแดงมือสองไม่ใช่ลูก
<laughs>
โทษไหมไหมลองคิด
โหดผิดคิว หรือว่าพี่ปุ้ยจะพี่ปุ้ยจะมีคิวให้ โอ้ยฉันรู้จ้า ฉันแค่แกะแซวแกเล่นเฉย
นะฮะ
ตั้งแต่อันแรกแล้วนะที่ผิดอ่ะ
เขาเจ้า
วันเนี้ยไหมเจียวไข่เจียวมาแล้วก็มีน้ำพริกที่แม่ฝากมาให้จากที่ใต้ด้วยนะ
ไข่เจียวไข่เจียวแล้วเหรอไหมนี่
ยังพูดไม่จบเลย
ไม่ระหว่างหนูพูดกับฟ้ากับปาก มี มีมีวิ่งมาทำหน้าเหมือน เริ่มนัดเข้าใหม่
นี่ เมื่อเช้าไหมเจียวไข่เจียวมาแล้วก็มีน้ำพริกที่แม่ฝากมาให้จากใต้ด้วยนะ
ไข่เจียวไข่เจียวแล้วเหรอไหม นี่นัดกินไข่เจียวฝีมือไหมจนหน้าเป็นไข่หมดแล้วเนี่ย ไปกินข้างนอกกันบ้างไม่ได้เหรอ
กันกินไข่เจียว
ไปกินข้างนอกบ้างไม่ได้เหรอ
บอกแล้วไม่ต้องซ้อม
พี่นัดเลย
อย่ากูลืม
เอาที่เอาไข่ไอ้เหี้ย
สุดท้ายแล้วก็ผิดยังไม่หมด
พี่นัทลงท้ายว่าอะไร
ไปกินข้างนอกบ้างไม่ได้เหรอ
มีข้างนอกบ้างไหมเหรอ
เดี๋ยวนัทก็กะว่าจะไปส่งอาหารเพื่อเป็นรายได้เสริมไงเงินเดือนใหม่ก็ต้องตั้งหมื่นห้า
อ่ะเห็นป่ะ
มึงจะตั้งแต่เก้าพันแล้ว
มาเอาเข้าอันนี้ได้เลยไหม มา
ผ่อนรถ ส่วนค่ากินอ่ะเดี๋ยวนะส่งอาหารหารายได้เสริมเอง
มา
หมื่นหนึ่ง ถ้ากูไม่ได้วันนี้ กูตัดนิ้วมึงแน่
เร็วทำไมมันมา มันมาเป็นจัง ที่เราวัดเขาไปก่อน
เหนื่อยทำไม